จอบเบิ่งแม่ค้าตลาดลานดอกจาน
น่าสิสอนกันเลยเด้เนาะ ถ่ายเอาผักติ๋วงามๆ แต่เอาซ่อนผักติ๋วเฮ็ดไผบ่ออก
จะมาสิเลี้ยงได้จิหล่อเนาะแม่เนาะ
แม่มาครบนี่
นี่ของแท้ครับ ของแท้ ของแท้จากฝั่งบ้านเฮา ฟ้าวซื้อฟ้าวขาย เพิ่นสิได้ข้ามเรือ เรือบ่ทันได้นั่น
จ้า สิกลับบ้าน
ข้ามเรือบ่ทันนี่นั่น
103
ร้อยละ 30 จ้า 100 ตัว 30 บาทได้บ่แม่ โอ้ย ของหายากเด้นี่
มันกำลังสิสอน มันไข่เลยเด้
แต่ละขุดน่ะเป็นหลุมเป็นลึกเป็นเม็ดเลยนะ
บ่ได้เว้า ข้อยไปขุดอยู่ลาวหั่น
เออ มันเลิกเนาะ มันทรายเนาะ
กบอยากจ้า
กบ
แฮงลมไปเรื่อย ลมไปเรื่อย
แม่น มันขุดง่าย แต่มันก็เลิก
ยุง
จิหล่อ ของหายากพี่น้อง กบกับกบนา ใส่เบ็ดกบ อันนี้เป็นของมาจากฝั่งลาวพี่น้อง ของฝั่งลาว 100 ตัว 130 ใหม่ๆ สดๆ เลย
ขายโลจักบาท 10 บาท
เจ้าผมไปใส่
ได้
เอามาขายหมดเลย
ได้บ่ล่ะ
เพิ่นเอา
ได้บ่ล่ะ กำไรได้บ่ล่ะ
360
ได้กำไรบ่
ได้เป็นน้อยนึง
เอา ให้เพิ่นไป เพิ่นซอย เพิ่นเหมาน่ะ
เพิ่นซื้อง่าย เฮาก็ขาย
แม่น แม่น โอเค น่าน
เฮาก็ได้ 5 บาท มาขุด เฮาก็เอาดอก พอได้มาขายให้มัน
มาขุดลานดอกจาน <laughs> ขอบคุณลูกค้าใจดี ร่ำรวย ร่ำรวย เอา กดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับผม ภูดิศ Channel ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ